ตราบที่ทุกการกำเนิดยังเกิดขึ้นมา ย่อมพบกับการจากลาให้มาคู่เคียงกัน จะจากเป็นหรือตาย สุดท้ายคือพลัดพรากกัน ไม่ต่างกัน แม้ใครจะรักมากปานใด อยากยื้อเอาไว้ให้นานแต่การย่อมเลยผ่าน ยิ่งยึดยิ่งทรมานหากยังเฝ้าเสียใจ ในเมื่อความเป็นจริง ทุกสิ่งคือต้องจากไป ไม่เว้นแม้ลมหายใจของเราด้วยเช่นกัน
แล้วก็ประโยค3ช่วงระยะเวลาที่เรียน สุขภาพก็ไม่ค่อยดี มักที่จะลา ไปหาหมออยู่เป็นประจำ อาตมาก็ให้ความ อุปถัมภ์ในส่วนของการเดินทางเพราะท่านชอบเดินทางด้วยรถไฟไปรักษาที่โรงพยาบาลศิริราช ครั้งหลังสุด โทรไปหาอาตมาบอกว่าอาจารย์ผมจะเดินทางไป เดือนมีนา ใช่ไหมเดือนมีนา จะไปรักษาที่โรงพยาบาลศิริราชอีก ไม่รู้ยังไปหรือเปล่า แล้วก็ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล สงขลา
ไปไหมเดือนมีนา
ไปเยี่ยมก็มีพี่สาวเฝ้าอยู่ตอนนั้น แล้วครั้งหลังไปอีกแต่วันนั้นโยมก็บอกว่าอาจารย์ไม่ต้องเข้าไปก็ได้ ก็ไปเจอพระมหาไพศาล นอนอยู่ที่โรงพยาบาลกับ อาจารย์ขาววัดสายขาว แล้วก็อาจารย์จากวัดเชิงแต่ ลูกหนึ่งอาพาธอยู่ เพราะนั้นช่วงระยะเวลาที่เรียน อันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบอย่างของพระภิกษุสามเณรได้ ร่างกายอาพาธแต่ว่าใจสู้ เรียนบาลีนี่2 ปีได้ไปเรียนธรรม3ประโยค หลังจากที่ออกพรรษาตอนเรียนประโยค3ท่านก็บอกว่าอาจารย์ผมขอกลับมาที่วัด ก็ได้มาอาจารย์ตรีช่วยดูให้ ปลายก่อนที่จะสอบ ปีนี้ก็ลงชื่อไว้จะสอบด้วย แต่ปรากฏว่าพอถึงวันสอบเนี่ยท่านอยู่ที่โรงพยาบาล นอกจากเรียนบาลีในช่วงระยะเวลานั้นก็ไปเรียนปริญญาโทอยู่ด้วย คนร่างกายไม่สู้แต่ใจสู้ แต่นี่ก็ น่าที่จะเอาเป็นตัวอย่างได้ คือร่างกายนี่ไม่เอื้อมหน่วย แต่การเรียนบาลีนี่ ตอนนั้นเนี่ยท่านตั้งความปรารถนาเอาไว้ ว่า ขอให้ได้พัดเรียนให้แม่ คือท่านเคยไปปรารภว่า อยากจะได้ฐานา เพื่อให้แม่ได้ชื่นใจว่างั้นเถอะ แต่มาบอกว่าไม่ต้องเอาฐานะหรอกเรียนเอาบาลีนี่แหละเป็นมหาปริญญา เป็นความภาคภูมิใจที่เราได้ด้วยความภาคเพียร พยายาม ได้มาด้วยหยาดเหงื่อ ได้มาด้วยความพยายามของตัวเอง และท่านก็ ตามนั้น แต่ตอนที่โยมแม่ท่านเสียอาตมาไม่แน่ใจตอนนั้นได้ไปเรียนเนี่ย ไม่แน่ใจนะแต่ว่านั่นคือความพยายามต้องการที่จะ เอาสิ่งที่ตนเองสร้างเอาสิ่งที่ตนเอง แสวงหามา เพื่อไปสร้างความภาคภูมิใจให้กับโยมแม่ของท่านซึ่งตอนนั้น ไม่สบายอยู่ นี่คือความคิดของพระรูปหนึ่ง และหลังจากนั้นท่านพระครูวาทีธรรมวิพัฒน์ก็แต่งตั้งให้เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาส แล้วก็มาช่วยงานท่านพระครูวาทีธรรมวิพัฒน์ เวลาเรียนหนังสือถ้ามีงานด่วนก็ต้องกลับ มาทำงาน เช่นช่วงเวลาของการส่งบัญชี 2,500 รายรับรายจ่ายของวัดท่านก็ต้องรีบกลับมาทำงาน เพราะนั้นทำงานสองส่วนในหน้าที่ของผู้ช่วยเจ้าอาวาสท่านก็ทำ ในหน้าที่ของความเป็นนักเรียนท่านก็ทำ เพราะเหมือนที่บอกว่าอะไรที่ทำได้ก็ทำ เพราะว่าชีวิตของคนไม่แน่นอน ชีวิตของคนทุกคนไม่แน่นอนอ่ะ วันนี้เราอาจจะเป็นอยู่อย่างนี้แต่วันพรุ่งนี้เราอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนี้ ที่บอกว่าวันนี้เราเป็นอย่างนี้คือร่างกายของเราดีอยู่ แต่วันต่อไปในวันข้างหน้าเราจะเป็นอะไรเราก็ไม่รู้ วันนี้เราทำอะไรเราทำได้อยู่ร่างกายเราพร้อม แต่ถ้าวันพรุ่งนี้เราเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตขึ้นมาเราจะทำยังไง ก็มานั่งเสียใจอยู่คนนี้อยากทำนั้นก็ทำไม่ได้ เดินไม่ได้นั่งรถเข็นไปก็ทำไม่สะดวก ใจลูกหลานนำไปก็ไม่สะดวก เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นความดีก็ทำเนี่ย ทำได้เท่าที่ทำ เพราะนั้นเราก็ขอฝากท่านมหาก็พยายามเป็นเอาหลักธรรมคำสอนที่ได้ศึกษามาบอกพี่บอกน้องบอกครอบครัวบอกคนที่มีความคุ้นเคย เรียกว่าคนสายที่รับบิณฑบาตที่ท่านไปรับบิณฑบาตอยู่เป็นประจำเหล่านี้เป็นต้น นี่ก็เรียกว่าสอนธรรมะแบบง่ายๆแล้วก็โยมก็สามารถทำตามได้ง่าย ในนี้ก็เป็นสิ่งที่เราทุกคนสามารถนำทำได้ โดยระลึกนึกถึงชีวิตของท่านพระมหาดารัน ว่าท่านพระมหาดารันได้อายุยังไม่มาก30 กว่าปี แต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยท่านก็ถึงแก่มรณภาพ เพราะว่าเมื่อถึงแก่มรณภาพแล้วการผัดเพี้ยนต่อพญามัจจุเราไม่สามารถที่ผัดเพี้ยนได้ หมอเนี่ยพยายามที่จะรักษา แต่รักษาได้เฉพาะร่างกาย แต่ว่าเรื่องอายุไข เรื่องมรณะไม่สามารถที่จะรักษาได้ ท้ายที่สุดท่านมหาก็ถึงแก่มรณภาพลง ยังเหลือแต่สิ่งที่เป็นคุณงามความดีให้เราระลึก โดยเฉพาะภิกษุสามเณรเรา ภิกษุสามเณรเราเนี่ยควรยึดเป็นตัวอย่างตรงการศึกษาเล่าเรียน การศึกษาเล่าเรียนร่างกายไม่ให้แต่ใจสู้ ท่านก็เรียนมา3 ปีจบนักธรรมเอก ไปเรียนบาลี2 ปีก็จบปริญญาธรรม แล้วในช่วงเวลาที่เรียนบาลีก็ไปต่อปริญญาโทอีก ต่อปริญญาโทอีกก็เรามานั่งคิดง่ายๆว่า ถ้าใจไม่สู้นี่ทำไม่ได้ เพราะนั้นก็ไปสู่สามเณรเรา ที่กำลังศึกษาเล่าเรียน เอาเป็นแบบอย่างได้
ให้เธอเฝ้ามองความตายด้วยรัก ว่าสักวันคงต้องมาถึง ความพลัดพรากเป็นเพียงเรื่องหนึ่งซึ่งธรรมดา ก่อนกายสลายหรือตายจากนี้ หนึ่งชีวิตที่มีต้องรู้ค่า ให้ทุกลมหายใจที่เกิดมา ใช้ปัญญาเพื่อการดับทุกข์ให้ตายลงในหัวใจ อยากยื้อเอาไว้ให้นานแต่การย่อมเลยผ่าน ยิ่งยึดยิ่งทรมานหากยังเฝ้าเสียใจ ในเมื่อความเป็นจริง ทุกสิ่งคือต้องจากไป ไม่เว้นแม้ลมหายใจของเราด้วยเช่นกัน ให้เธอเฝ้ามองความตายด้วยรัก ว่าสักวันคงต้องมาถึง ความพลัดพรากเป็นเพียงเรื่องหนึ่งซึ่งธรรมดา ก่อนกายสลายหรือตายจากนี้ หนึ่งชีวิตที่มีต้องรู้ค่าให้ทุกลมหายใจที่เกิดมา ใช้ปัญญาเพื่อการดับทุกข์ให้ตายลงในหัวใจ จะเพียรผ่านทุกการร่ำลาด้วยความเข้าใจ จะไม่จมทะเลน้ำตา อีกต่อไป ยินสัพพเสียงถ้อยร้อยจำเรียงเพียงการขับขาน นอบน้อมพร้อมสาธุการพระนฤพานสว่างไสว ตำนานชีวิตลิขิตด้วยธรรมเพื่อนำหัวใจ หยดธรรมที่ยังรินไหล ให้ทุกรอยธรรมตามรอยบูชา ลำนำสายทานยังขับขานถึงการผันเปลี่ยน ระเหยตายเกิดวนเวียนเปลี่ยนผ่านพันตราบดินสิ้นฟ้า เพียรเฝ้าบำเพ็ญในรอยทานศีลภาวนา หยดภพจึงสั่งลาฟ้า ไม่มากำเนิดเกิดอีกต่อไป เพียรเฝ้าบำเพ็ญในรอยทานศีลภาวนา หยาดธรรมหยดดวงชีวา ชีพน้อมบูชา พระพุทธองค์
วาตาเพโยตาจิกาโทปรมาโทตโตโสโกขโลอุปราปติสาจิกาตปรมา นาติมิทา โมเลนะเนธโมลาเยวาปนะกุศลโมเลนะเนธโม มนาปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสัมมยาอุปนิสยปัจจโย ปุเรตาตปัจจโยอาสาจาตปัจจโย วนปัจจโยอาหปัจจโยวิปากปัจจโย อาหารปัจจโยอินทรีย
ริน น้ำตาท่วมท้น ความทุกข์ทน ไม่หายไป จงรู้ตื่นจากเศร้า โศกเสียใจ มองให้ทัน การจากลา ตราบที่ทุกการกำเนิดยังเกิดขึ้นมา ย่อมพบกับการจากลาให้มาคู่เคียงกัน จะจากเป็นหรือตาย สุดท้ายคือพลัดพรากกัน ไม่ต่างกัน แม้ใครจะรักมากปานใด อยากยื้อเอาไว้ให้นานแต่การย่อมเลยผ่าน ยิ่งยึดยิ่งทรมานหากยังเฝ้าเสียใจ ในเมื่อความเป็นจริง ทุกสิ่งคือต้องจากไป ไม่เว้นแม้ลมหายใจของเราด้วยเช่นกัน ให้เธอเฝ้ามองความตายด้วยรัก ว่าสักวันคงต้องมาถึง ความพลัดพรากเป็นเพียงเรื่องหนึ่งซึ่งธรรมดา ก่อนกายสลายหรือตายจากนี้ หนึ่งชีวิตที่มีต้องรู้ค่า ให้ทุกลมหายใจที่เกิดมา ใช้ปัญญาเพื่อการดับทุกข์ให้ตายลงในหัวใจ จะเพียรผ่านทุกการร่ำลาด้วยความเข้าใจ จะไม่จมทะเลน้ำตา อีกต่อไป